สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม น้องใหม่นะครับเพิ่ง ไปเอามานะครับ ก็เป็นรถ คูโบต้า21แรงนะครับสำหรับเข้าร่องอ้อย ก็ขออธิบายเรื่องรถก่อนนะครับ ก็เป็น รถ เหมือนป้ายแดงนะครับ ใช้คำว่าป้ายแดงแล้วกัน มันเป็นรถที่เขา ปล่อยหลุดนะครับ แล้วเราก็ มาส่งต่อเอานะครับเขาก็ให้มาเราให้เรามาฟรีนะครับ เราก็มาส่งต่อเอา เลขไมล์ก็200กว่าชั่วโมงครับ ก็ถือว่า เสียดายนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก็ถือว่าคุ้มสำหรับเรา เราก็รับภาระเพิ่มส่งต่อ แล้วก็เอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยการ เอามาทำหญ้าในร่องอ้อยนะครับ สามารถเข้าได้พอดีนะครับ ตัว 21 แรง ถ้าเป็นตัว 24 แรงก็จะกว้างกว่านี้นะครับ อาจจะ กว้างเกินไปร่องอ้อยแบบนี้ก็อาจจะแคบไปหน่อยนะครับ ขนาดนี้กำลังสวยนะครับ ฐานก็ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ฐาน พรวนดิน สับหมกหญ้านะครับ คู่หน้าจะเป็น พนมเข้านะครับ คู่หลังเป็นพนมออก แบะออกเข้าหาลำต้นนะครับ รอบนี้เราจะทำ พรวนหญ้าก่อนนะครับ ยังไม่ใส่ปุ๋ย หัวร่องก็จะมีเหยียบบ้างนะครับ ธรรมดา ห่างหายไปนานครับช่วงนี้งานเยอะ ทำงานก็ อัดทิ้งไว้บ้างก็มีนะครับ ยังไม่ได้ลงบ้างก็มี ก็จะพยายาม ทำอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ก็ นานๆลงทีนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีคลิปอะไรลงด้วยครับ ก็มีแต่งานไร่งานนาเดิมๆตามที่เคยลงไป ก็ไม่อยากจะลงซ้ำบ่อยๆนะครับ เดี๋ยว จะติดลิขสิทธิ์ ลงซ้ำ ผิดกฎอีกนะครับ ก็เลย หา คลิปใหม่ๆ ก็จะมาขออธิบายนะครับ กับ การทำหญ้า โดยใช้รถแบบนี้นะครับ เราก็จะประหยัด เรื่องยาไปนะครับหนึ่งอย่าง ไม่ต้องฉีดยานะครับ ถึงอาจจะฉีดก็ฉีดตามกกเฉยๆนะครับ ตามในร่องในกอ ช่วยประหยัดยาได้เยอะนะครับ ถ้าเราจะฉีดในกอ อันนี้ผมก็ฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดไปหนึ่งรอบแล้ว ก็เตียนในระดับหนึ่งนะครับ ผลดีช่วงนี้หญ้าก็ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับปี68 ผานก็เป็นผานสร้างเองนะครับ ไม่มีจากค่ายไหนนะครับ เป็นผานต่อเองนะครับ ข้างหน้าก็เป็นใบกลม ข้างหลังเป็นใบจักนะครับ ก็เอาไว้สับหมกหญ้า สาเหตุที่ข้างหน้าพนมขึ้นเข้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ ดินมันแตก แล้วก็ ให้ข้างหลังแบะออกนะครับ ถ้าเราแบะออกเลย ดินเป็นแผ่นจะไปทับต้นอ้อยทำให้ต้นอ้อยหักได้ง่ายนะครับ แบบนี้ดินมันก็จะป่นขึ้น ต้นอ้อยก็จะไม่ค่อยหักนะครับ ถ้าท่านใด สนใจก็ลองเอาไปปรับ เปลี่ยนใช้วิธีกันดูนะครับ ถ้าที่มีผานอยู่ก็สามารถเอามาต่อ ใช้ผานรถ ไถเดินตามนะครับ เอามาต่อนะครับ มันก็จะมีอยู่สี่ขานะครับ ขาหน้า2ขาหลัง2นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ไวกว่ารถไถเดินตามนะครับ เหนื่อยน้อยนั่งขับสบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจมส์อัดสดเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย